ด่วนสะเทือนวงการวอลเลย์บอลโลกเมื่ออเมริกาถึงกับตะลึงกับฟอร์มระดับปรากฏการณ์ของ พรพรรณร่างทอง ที่โชว์ผลงานสุดร้อนแรงติดต่อกันเป็นนัดที่สอง พาออร์แลนโด วัลคีรีเก็บชัยชนะ สอง เกมรวดแบบไร้ข้อกังขาพร้อมสถิติที่สะท้อนชัดเจนถึงความสม่ำเสมอทั้งเกมรุกและเกมรับ จนแฟนกีฬาทั่วสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของมือเซตสาวจากประเทศไทย และอาจเป็นฤดูกาลที่เปลี่ยนสถานะของเธอจากผู้เล่นต่างชาติฝีมือดี ไปสู่แกนหลักของทีม อย่างแท้จริง ตลอด สอง เกมที่ผ่านมาพรพรรณแสดงให้เห็นถึงความนิ่งความแม่นยำและความเข้าใจเกมในระดับสูงการคุมจังหวะเกมเป็นไปอย่างไหลลื่น การกระจายบอลมีความหลากหลายจนแนวรับคู่แข่งอ่านทางแทบไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วบอลหัวเสาหรือบอลผสมที่หลอกบล็อกได้อย่างชาญฉลาด ทุกการตัดสินใจของเธอสะท้อนถึงประสบการณ์ระดับทีมชาติที่สั่งสมมาหลายปี และถูกนำมาปรับใช้กับเกมความเร็วสูงในลีกอเมริกันได้อย่างลงตัว จนโค้ชและนักวิเคราะห์ในสหรัฐอเมริกา ต่างยกย่องว่าเธอคือมันสมองของเกมรุกออร์แลนโด วัลคีรีในเวลานี้ เกมแรกที่เก็บชัยชนะได้อย่างสวยงาม พรพรรณสร้างความแตกต่างตั้งแต่ต้นเซตแรก การเซตบอลมีความคมและสม่ำเสมอทำให้ตัวตีของทีมเล่นง่ายและมั่นใจ คะแนนรุกจากการเซตของเธอพุ่งสูงอย่างเห็นได้ชัด สถิติการทำแต้มจากการเข้าทำหลังการเซตของพรพรรณอยู่ในระดับท็อปของลีกในสัปดาห์นั้น ขณะที่จำนวนข้อผิดพลาดจากการจ่ายบอลแทบไม่มีให้เห็น ซึ่งเป็นสิ่งที่สื่ออเมริกันนำไปเปรียบเทียบกับมือเซตระดับท็อปของโลก และตั้งคำถามว่าทำไมผู้เล่นระดับนี้ถึงเพิ่งถูกจับตามองอย่างจริงจังในลีกสหรัฐอเมริกา เมื่อเข้าสู่เกมที่สองภาพเดิมยังคงชัดเจนพรพรรณไม่ได้เพียงรักษามาตรฐาน แต่ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น เธออ่านเกมบล็อกคู่แข่งได้แม่นยำมากขึ้น การหลอกจ่ายบอลทำให้บล็อกฝ่ายตรงข้ามเสียจังหวะหลายครั้ง จนเปิดพื้นที่ให้ตัวตีของวัลคีรีทำคะแนนแบบโล่งๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าความสามารถในการปรับแผนระหว่างเกมถือเป็นไฮไลท์สำคัญ เมื่อคู่แข่งเริ่มจับทางบอลหัวเสาได้ เธอเปลี่ยนมาเน้นบอลเร็วและบอลหลังทันที ทำให้รูปเกมกลับมาอยู่ในมือของทีมอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้อเมริกาตะลึงไม่ใช่แค่เกมรุก แต่คือฟอร์มเกมรับที่โดดเด่นอย่างชัดเจน พรพรรณมีส่วนร่วมกับเกมรับมากกว่าที่หลายคนคาดคิด การยืนตำแหน่งรับเสิร์ฟและการป้องกันลูกตบมีความแม่นยำ อ่านทิศทางบอลได้ดีทำให้ทีมสามารถเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว สถิติการรับบอลสำเร็จของเธออยู่ในระดับสูงมากสำหรับตำแหน่งมือเซต และกลายเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ออร์แลนโด วัลคีรีมีเกมที่สมดุลทั้งสองฝั่งของสนาม ความเสถียรของฟอร์มเป็นอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง พรพรรณแทบไม่หลุดฟอร์มเลยตลอด สอง เกม การคุมอารมณ์ในช่วงแต้มกดดันทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นแต้มสำคัญช่วงท้ายเซตหรือช่วงที่ทีมถูกไล่คะแนน เธอยังคงเซตบอลได้อย่างแม่นยำและตัดสินใจได้ถูกต้อง สิ่งนี้สะท้อนถึงวุฒิภาวะในเกมระดับสูง และเป็นเหตุผลที่เพื่อนร่วมทีมเริ่มแสดงความเชื่อมั่นในตัวเธอมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศในทีมออร์แลนโดวันคีรีเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนหลังจากสองเกมแห่งความสำเร็จ นักกีฬาหลายคนออกมาให้สัมภาษณ์ชื่นชมพรพรรณในเรื่องการสื่อสารในสนาม การเรียกแผนการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมและการสร้างพลังบวกตลอดทั้งเกม เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นที่มีทักษะสูง แต่ยังเป็นผู้นำที่ช่วยยกระดับทีมทั้งในและนอกสนาม สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ทีมระดับอาชีพในอเมริกามองหา และพรพรรณกำลังแสดงให้เห็นว่าเธอมีครบทุกอย่าง สื่อกีฬาสหรัฐอเมริกาหลายสำนักเริ่มขุดประวัติการเล่นของพรพรรณในระดับทีมชาติไทย การผ่านทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับโลก การเจอคู่แข่งชั้นนำและการรับมือกับแรงกดดันมหาศาล สิ่งเหล่านี้ถูกนำมาอธิบายว่าเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เธอสามารถยืนระยะในลีกอเมริกันได้อย่างมั่นคง บางบทวิเคราะห์ถึงกับระบุว่าพรพรรณคือหนึ่งในมือเซตที่มี ไอ คิว วอลเลย์บอลสูงที่สุดในลีกและเป็นผู้เล่นที่โค้ชสามารถวางใจได้ในทุกสถานการณ์ ชัยชนะ สอง เกมรวดไม่ใช่แค่ตัวเลขในตารางคะแนน แต่เป็นสัญญาณสำคัญว่าทีมออร์แลนโด วันคีรีกำลังเดินมาถูกทางและพรพรรณคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแผนระยะยาวของทีม สถิติการเซตเฉลี่ยต่อเกมการสร้างแต้มจากบอลเร็วและอัตราความสำเร็จในการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก ล้วนอยู่ในระดับแนวหน้าของลีกซึ่งทำให้แฟนๆเริ่มคาดหวังถึงผลงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ในมุมของแฟนวอลเลย์บอลไทย ความสำเร็จของพรพรรณในครั้งนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เสียงเชียร์จากประเทศไทยส่งตรงไปถึงอเมริกา แฟนๆจำนวนมากติดตามการแข่งขันแบบเรียลไทม์และร่วมกันแชร์คลิปไฮไลท์การเซตอันชาญฉลาดของเธอในโซเชียลมีเดีย กระแสตอบรับที่ร้อนแรงทำให้ชื่อของพรพรรณถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวอลเลย์บอลรุ่นใหม่ที่ฝันอยากไปเล่นในลีกระดับโลก หากมองในเชิงเทคนิคการที่พรพรรณสามารถรักษาฟอร์มร่างทองได้สองนัดติด ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการเตรียมร่างกายและจิตใจอย่างเป็นระบบ ความฟิตที่ดีทำให้เธอเคลื่อนที่ได้ตลอดทั้งเกมโดยไม่แผ่ว ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวช่วยให้การเซตมีความนิ่งและแม่นยำ ขณะที่ประสบการณ์ช่วยให้เธอเลือกใช้พลังงานอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงของเกม สิ่งเหล่านี้คือรายละเอียดเล็กๆที่รวมกันเป็นฟอร์มระดับท็อป อเมริกาตะลึงไม่ใช่เพราะพรพรรณเป็นผู้เล่นจากเอเชีย แต่เพราะเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าทักษะ ความเข้าใจเกมและความเป็นมืออาชีพสามารถข้ามพรมแดนได้อย่างแท้จริง เธอไม่เพียงปรับตัวเข้ากับลีกใหม่ แต่ยังสร้างอิทธิพลต่อรูปแบบการเล่นของทีมอย่างชัดเจน และกำลังกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แฟนๆตั้งตารอชมในทุกเกมที่ลงสนาม หากรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ต่อเนื่อง พรพรรณมีโอกาสสูงที่จะถูกยกให้เป็นหนึ่งในมือเซตยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล และอาจเปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ทั้งในระดับสโมสรและระดับนานาชาติ ชัยชนะ สอง เกมรวดอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพของเธอ และเป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์ที่จารึกชื่อของนักวอลเลย์บอลไทยบนเวทีโลกอย่างสง่างามและทรงพลัง